หมอ
อันนี้
หมอ
เป็น
วัวครับ
วัวอันนี้จะเป็น อันนี้ตัวอะไร
ไม่มา แกะ
แกะ
หมา วัว หมอ
อันนี้
หมอ
เป็น
วัวครับ
วัวอันนี้จะเป็น อันนี้ตัวอะไร
ไม่มา แกะ
แกะ
หมา วัว
โอเค
ไม่เจอหนูถ่ายวิดีโอก่อน
เบาๆเบาๆอ้าวอันนี้จะเป็น
วัวครับ
วัว ข้างหลังเป็นอะไร
เป็นแกะ
ข้างหลังเป็นแกะ แล้วเป็นหน้ากากไอ้นั่นอยู่ไหน หน้ากากผู้คุมอ่ะผู้คุมอ่ะ ผู้คุมอยู่ไหนผู้คุม
ผู้คุมอยู่ปะ
เหรอเดี๋ยวไปขิงไปเอาก่อนรอก่อน กำลังไปเอาผู้คุม อ้าวต่อไปครับผู้คุมมายังผู้คุม เตรียมตัวอากรสายพายกระเป๋าเท่มากเลย
หมอ
เฮ้ยหยุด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 เอ้ยอันนี้เรียกว่าหน้ากากอะไร
ผู้คุมคุม
ผู้คุมใช่ไหม
ไอ้คุมคุม
อันนี้เป็นหน้ากากผู้คุมนะครับแล้วมีอาวุธเป็นอะไรอาวุธ
ปืนใหญ่
เป็นปืนเหรอ
ไอ้ที่ไหนได้คือ คนเอง
อ้าวคนเองเหรอ อันนี้เป็นผู้คุมอ้าวขิงนี่เอง ไปไหนอะ อ้าวหน้ากากหายไปไหน หน้ากากผู้คุมเก็บไปแล้วเหรอ ผู้คุมกลายเป็นคนธรรมดาแล้วปกติแล้ว
เพื่อนถ่ายไหมครับเลยถ่ายต่อได้ไหมครับเลย
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวเวลาเพื่อนมาเล่นก็เดี๋ยวค่อยถ่ายให้
ไม่หนูอยากถ่ายกับน้ำสิงคนเดียว
ได้
เพราะว่าทำกาพบ ดูน้ำสิงมาก่อนไงเล่นน้ำสิงเล่นไมครับได้
อ๋อ นี่ยามขิงไปนี่แล้วเป็นผู้คุมมาอีกแล้ว
ไม่หนูหนีผู้คุมก่อนนะ
ผู้คุมมาผู้คุมมา
หนีผู้คุมก่อน
ผู้คุมมาแล้ว
หนีผู้คุมก่อน
อ้าวไม่ใช่ผู้คุมนี่หว่า สรุปเป็นขิง
หนีผู้คุมเอง
เอาไปไหนอะ เบาๆ ระวังล้มระวังล้ม นั่นเดี๋ยวก็เจ็บ ผู้คุมเตรียมตัวไล่แล้วตอนนี้ ผู้คุมใส่หน้ากากเลย
ถ่ายทำสด ถ่ายทำสด
ไปไหนอ่ะ โอเคบายก่อน
บ๊ายบายครับ
ไปหาปอแปะแล้ว